การคมนาคมขนส่งนะเชื่อมโยงเรื่องของการค้าการขายนี่สำคัญมากโดยเฉพาะอีสานตอนบนตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะจากจีนมาที่ลาวเนี่ยมีรถไฟความเร็วสูงมาละตอนนี้บ้านเราก็กำลังที่จะดำเนินการกันในหลายๆเรื่องนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีมาเมื่อวันที่1ที่ผ่านมาเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยท่านครับท่าน
ครับ
มีอะไรที่จะพูดกับพี่น้องประชาชนในเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาระบบการขนส่งในพื้นที่อีสานตอนบนบ้างครับท่านครับ
ครับก็อยากจะเรียนพี่น้องชาวอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงของเราไม่ว่าจะเป็นหนองคายหนองบัวลำพูบึงกาฬ สกลนครนครพนมเรียกว่าเราจังหวัดเลยเนี่ยนะครับเราถือว่าเราอยู่อีสานตอนบนด้วยกันนะครับประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดเราที่สุดก็คือ
ครับ
พี่น้องสปป.ลาวนะสาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือเรียกว่าสปป.ลาวก็เรียกว่าเราเป็นพี่น้องกันละนะครับ
ครับ
พูดภาษาก็ใกล้เคียงกันนะ
ครับ
ไม่ต้อง ใช้ล่ามแปลนะเวลาเราไป
ไม่ต้องครับไม่ต้องใช้ล่ามแปล
ครับ เวลาประชุมเวลาพบปะกันเป็นประเทศเดียวนี่แหละสองประเทศเราเนี่ยเราพูดกันประชุมกันโดยไม่ต้องใช้ล่ามแปลเลย
ครับ ครับ
นะครับจะเรียกว่าเป็น บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ ก็ ประเทศลาวเองก็ถ้าท่านผู้ฟังก็คงจะทราบนะครับ ว่าเขาก็ยังไม่เคยมีรถไฟภายในประเทศของเราของเขานะครับ ที่มีรถไฟในประเทศลาวก็มีจากที่หนองคายนะครับไปถึงท่านาแล้งซึ่งเป็นรถไฟที่ประเทศไทยสร้าง ให้ลาวนะครับ ไปจอดที่สถานีท่านาแล้งที่
ครับ
ฝั่งลาวนะครับของเราก็จากหนองคายไปแต่รถไฟภายในประเทศเขาจะไปผ่านไปพื้นที่ในเมืองต่างๆในแขวงต่างๆเขาเนี่ยก็ไม่เคยมีนะครับเพราะนี้ก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศลาวที่มีรถไฟ
ครับ
เกิดขึ้นในประเทศเขาซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลลาวกับต่อรัฐบาลจีนนะครับเพราะว่าลาวตอนเหนือเนี่ยเขาติดมณฑลยูนนานนะท่านกิติพลนะครับ
ครับใช่ครับท่านครับ
ติดมณฑลยูนนานตอนใต้ ของประเทศจีนมณฑลยูนนานคือเรียกว่าเป็น มณฑลอยู่ในตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน นะครับก็เป็นมณฑลที่อยู่ชิดทางเรียกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรามากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเราทางมณฑลยูนนานทางนี้
ครับ
ก็มีเชื้อเผ่าไทยเราแต่ดั้งเดิมนะสมัยเราเรียนหนังสือมาก่อนคนไทยอพยพมาจากนี่แหละจะมณฑลยูนนานเทือกเขาอันใต้ก็ว่านะมีพี่น้อง 12 คิวไทย2
ครับใช่ครับท่านครับ ครับใช่ครับ ครับ
12 ปันนานะครับ พี่น้อง เชื้อสายเดียวกันนะอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นความผูกพันระหว่างพี่น้องทั้งชาวลาวแล้วก็พี่น้องทางจีนตอนใต้เนี่ยก็มีวัฒนธรรมหลายอย่างใกล้เคียงกันก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่ประเทศลาวก็จะได้มีรถไฟนะครับเป็นความร่วมมือระหว่างรถไฟลาวจีนซึ่ง
ครับ
เขาเพิ่งเปิดเป็นทางการเมื่อวันที่2 ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ครับ
นะครับก็ท่านผู้ฟังก็คงจะทราบว่าต้นทางปลายทางเขาเนี่ยต้นทางจากประเทศจีนเขาเนี่ยก็คือนครคุนหมิงนะ
ครับ
นครคุนหมิงมณฑลยูนนานนะครับซึ่งอยู่ทาง จังหวัดตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนนะครับแล้วก็ วิ่งผ่าน ทางมณฑลยูนนานจากนครคุนหมิงเขาครับมาถึงชายแดนประเทศลาวนะครับ แล้วก็เข้ามาถึงเนี่ยถึงนครหลวงเวียงจันทน์นะครับเป็นระยะทางถึง 1,035 กิโลเมตรนะถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ
ครับ ครับ
1,035 กิโลเมตรเนี่ยนะครับความยาวของรถไฟเส้นนี้นะครับ ก็ผ่านเมืองต่างๆทั้งของจีนและก็ของลาวมาหลายเมืองนะผ่านทั้ง นครหลวงพระบางนะเมืองใหญ่ๆเขานะครับก็หลายเมืองนะครับผมก็คงไม่ต้องเล่ารายละเอียดว่าผ่านตรงสถานีไหนบ้างนะครับแต่ว่าเรียกว่าเชื่อมจาก
ครับ
เมืองหลวงเรียกเมืองเอกของมณฑลยูนนานคือนครคุนหมิงนะแล้วก็มาเมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยชนลาวก็คือเวียงจันทน์ละเอาง่ายๆสั้นๆแล้วกันระยะทางถึง
ครับ ครับ
1,035 กิโลเมตรนะครับ
ครับผม
ก็การมีรถไฟมาเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ กับเกิดความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่เรามากพอสมควรนะครับเพราะว่า เราต้องยอมรับว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยเป็นประเทศใหญ่มีประชากรถึง 1,400 ถึง 1,500 ล้านคนนะประมาณนี้
ครับใช่ครับท่านครับ
นะครับ เฉพาะตอนใต้ของเขาเนี่ยก็มีประชากรไม่ใช่ไหมมณฑลยูนนานเนี่ยประชากรใกล้เคียงกับประเทศไทยนะเฉพาะมณฑลเดียวนะแต่ว่ามณฑลเดียวไม่ใช่ว่าคนเฉพาะมณฑลนั้นมาแล้วมณฑลอื่นเขาก็มาเชื่อมต่อได้แต่ทั้งประเทศเขาเนี่ยมีพันกว่าล้านคนนะ
ครับ ครับ
ประมาณ400 1,500 ล้านคนบางเกือบถึง 1,600 ล้านคนนะครับของประเทศจีนเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่มีรถไฟจากประเทศจีนเข้ามา จนถึง จอที่ชายแดนประเทศไทยเราเนี่ยแล้วก็เป็นรถไฟเรียกว่าบางท่านก็อาจจะเรียกว่ารถไฟความเร็วสูงนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าตามมาตรฐานรถไฟทั่วไปบางท่านก็ว่าก็ยังไม่ถึงความเร็วสูง ได้เต็มปากเรียกว่าเต็มปากก็เรียกว่า รถไฟความเร็วสูงปานกลางรถไฟปานกลางนะเขาว่าปานกลางก็ไวกว่ารถไฟที่เราใช้ในประเทศไทยในเราปัจจุบันนะ
ครับ
ก็เร็วกว่ารถไฟปัจจุบันเพราะรถไฟสายเนี่ยวิ่งความเร็วในประมาณ160กิโลเมตร
ครับผม
นะครับ160กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะรถไฟในประเทศไทยเรายังวิ่งไม่ถึง160กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
ครับใช่ครับครับ
ประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหนึ่งนะ
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
มันรถโดยสารเขาเนี่ยขบวนรถโดยสารขบวนเขาจะวิ่งประมาณ160กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับส่วนรถสินค้าเนี่ยก็วิ่ง วิ่งความเร็วไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงขบวนสินค้านะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ท่านเดินทางจากคุนหมิงมานครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณสัก10ชั่วโมง
ครับ
สัก10ชั่วโมงนะสมัยก่อนเนี่ยก็ใช้เวลา 2-3 วัน
ใช่ครับท่านครับ
นะครับ ถ้าเดินทางทางรถยนต์ที่ไปเรื่อยๆนี่
ครับ
นะครับถนนหนทางก็อาจจะไม่ดีนักแต่ถ้าใช้รถไฟเนี่ยมันแค่10ชั่วโมงเองนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่า ตื่นแต่เช้าก็ไปถึงค่ำๆมืดๆก็ถึงคุนหมิงได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางเนี่ย ผมถือว่าเป็นเส้นทางที่อาจจะมีผลต่อประเทศไทย พอสมควรนะโดยเฉพาะจังหวัดอุดรธานีของเราจังหวัดหนองคายของเราเพราะของเราเนี่ย
ครับ
นะครับ เมื่อมีรถไฟจากจีนมาถึงเนี่ยคนจีนเป็นประเทศใหญ่อย่างที่ประชากรมากเลยเพราะฉะนั้น คนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวมาติดต่อค้าขายก็จะมาเยอะ
ครับ
ผมคิดว่าเขาคงไม่มาอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์หรอกเขาก็ต้องมาถึงฝั่งไทยเราอีกแหละแน่นอนครับเมืองเอกของฝั่งไทยเราที่อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็ไม่พ้นอุดรธานีของเราหรอกนะครับเราเป็นเมืองศูนย์การค้าศูนย์การคมนาคม
ครับ
นะครับทั้งเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะครับทั้ง ท่องเที่ยวด้วยเพราะฉะนั้น อุดรธานีก็จะได้รับเรียกว่าได้รับสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงจากการที่มีรถไฟลาวจีนเนี่ย
ครับ
มาถึงชายแดนของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามก็เรียกว่าเป็นไปตามยุทธศาสตร์ของประเทศจีนเขานะเขาที่เรียกว่า หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางนะ ใน One Belt One Road เนี่ยนะครับซึ่งเป็นรถไฟที่ว่าเป็นรถไฟสายยุทธศาสตร์ก็ว่าได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าทางจีนตอนใต้เนี่ยเขาก็ต้องการเอารถไฟเข้ามาเชื่อมมาถึงประเทศลาวนะถ้าตามโครงการเขาจริงๆเนี่ยนะครับที่จะเชื่อมตกลงกับประเทศ ในอาเซียนเราเนี่ยนะครับเอามาถึงลาวแล้วเรียบร้อยก็จะมาเชื่อมกับรถไฟความเร็วสูงของไทยเรานะซึ่งเราก็มีโครงการจะสร้างอยู่แล้วนะครับ
ครับใช่ครับ
เชื่อมต่อกันลงมาถึงกรุงเทพแล้วก็จะลงไปถึงมาเลเซียและสิงคโปร์ออกทะเลจีนใต้นะ
ครับ
ออกทะเลจีนใต้นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมหาสมุทรอินเดียเพราะ เขาก็เรียกว่าเป็นทางออกทะเล ของประเทศจีนตอนใต้แล้วก็ประเทศลาวของเราที่ไม่มีดินแดนติดทะเลเนี่ยนะครับสามารถใช้เส้นทางรถไฟนี้เชื่อมโยงไปถึง กรุงเทพนะ ลงไปถึงภาคใต้ถึงมาเลเซียถึงสิงคโปร์ออก ทะเลมาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางนี้จึงเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ประเทศไทยเราก็มีโครงการรถไฟความเร็วสูงเช่นเดียวกันนะครับที่จะมาเชื่อมโยงตามข้อตกลงกันนะครับระหว่างประเทศที่เราจะเชื่อมโยง
ครับ
การคมนาคม ถึงกันเนี่ยนะครับของเรารถไฟความเร็วสูงของเราเนี่ยพี่น้องครับเราก็ก่อสร้างแล้วนะครับ เราก่อสร้างแล้วเฟสแรกเนี่ย ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการของรัฐบาลอยู่นะครับรัฐบาลไทยเราสร้างเองนะเราไม่ได้ร่วมมือกับรัฐบาลจีนนะครับ
ครับ ครับ
ข้อตกลงกับรัฐบาลจีนอาจจะมีเงื่อนไขหลายอย่าง
ครับ
นะครับที่เราอาจจะเสียโอกาสเสียเปรียบอะไรบ้างนะครับแล้วก็ เรารัฐบาลไทยเราจึงลงทุนเองแล้วก็เราสร้างเป็นระยะระยะระยะแรกเนี่ยลงมือทำแล้วนะครับ
ครับผม
ก็จากกรุงเทพมานครราชสีมาและเฟสที่สองจากนครราชสีมารถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็จะมาที่ขอนแก่นอุดรธานีแล้วก็หนองคายก็มาเชื่อมกับรถไฟความเร็วสูงนะถึงแม้เราจะเรียกว่ารถไฟความเร็วปานกลางเนี่ยตาม
ครับ ครับ
ทางเทคนิคของความรถไฟความเร็วสูงนะแต่ว่าเขาว่าความเร็วสูงของเราเนี่ย160 กิโลเมตรก็เร็วกว่ารถไฟของไทยปัจจุบันนี้นะ
ครับ
เราจะเรียกความเร็วสูงก็ได้อย่าเรียกความเร็วปานกลางก็คงไม่ผิดนักอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับผม
ก็จะไปเชื่อมต่อกันแล้วประกอบกับ ประเทศไทยเรานอกจากจะมีรถไฟความเร็วสูง มาเชื่อมแล้วเราจะมีรถไฟรางคู่ซึ่งตอนนี้สร้างแล้วรถไฟรางคู่ตอนนี้จากนครราชสีมาเนี่ยนะครับมาถึงขอนแก่นแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วเฟสที่สองจากขอนแก่นก็จะมาที่อุดรธานีและก็ที่หนองคายเพราะฉะนั้น
ที่หนองคาย
เส้นทางภาคอีสานของเราเนี่ยเรียกว่าอุดรธานีเราจะมีทั้งรถไฟความเร็วสูงซึ่ง จะสร้างตามโครงการเนี่ยเท่าที่ผมทราบเนี่ยเขาจะทำให้แล้วเสร็จภายในปี 2570 นะ
ครับ
70 นะครับ
ก็เหลืออีกประมาณสัก5 ปีท่านครับ
ครับจะทำควบคู่กับรถไฟรางคู่เลย
ครับใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจุดที่ตั้งของจังหวัดอุดรธานีอย่างที่ผมว่าเราเป็นจุด จังหวัดที่เป็นที่ตั้งที่ชัยภูมิเหมาะสมนะตามหลักภูมิรัฐศาสตร์นะครับ
ครับ
จะเป็นศูนย์กลางข้ามจากลาวมาเมืองใหญ่เมืองแรกก็มาเจอที่อุดรธานีละหนองคายอาจจะอยู่ติดแต่ว่าอุดรธานีเราเป็นเมืองหลักเมืองใหญ่เมืองที่รองรับอะไรหลายอย่างได้เพราะฉะนั้นอุดรก็จะได้แต่มีสมมติคนอุดรธานีนักธุรกิจอุดรธานีพี่น้องประชาชนชาวอุดรธานีทุกภาคส่วนเนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมรองรับความเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ
ครับ ครับผม ครับ
รองรับความเปลี่ยนแปลงตรงนี้เราต้องทำอย่างไรที่เราจะได้ประโยชน์จากการที่มี รถไฟ ความเร็วสูงเนี่ย มาที่อุดรธานีของเรานะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เราต้อง วาง เรียกว่ากลยุทธ์ของเรานะทางจังหวัดอุดรธานีรวมทั้งรัฐบาลด้วยนะครับว่า
ครับ
เราจะ ได้ประโยชน์และสร้างโอกาสใหม่ๆนะครับแล้วก็ รวมทั้งปิดช่องโหว่ที่เราอาจจะเสียเปรียบนะครับต่อไปก็จะมีนักธุรกิจจีนเข้ามาเยอะนักธุรกิจจากประเทศต่างๆมาเยอะนะครับ
ครับ
สินค้าจากจีนก็อาจจะมาไวขึ้นเพราะว่ามันขนส่งมาขณะเดียวกันเราก็อาจจะมีโอกาสที่เราจะส่งสินค้าของประเทศไทยเราไปจำหน่ายที่ประเทศจีนได้รวดเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้อง
ครับใช่ครับท่านครับ
มีทั้งโอกาสแล้วก็โอกาสได้โอกาสแล้วเสียเปรียบต้องได้เปรียบเพราะฉะนั้นเราต้องวางกลยุทธ์ของเราให้ดีเพราะฉะนั้นภาคเอกชนของพี่น้องชาวอุดรธานีไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรม หอการค้าหรือทางภาครัฐต่างๆเนี่ยสมาคมธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยต้องวางตรงนี้ให้ได้ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าในระยะ
ครับ
ต่อไปนี้แหละนะครับคนไทยที่อยากจะไป เมืองจีนนะ
ครับ
อยากจะไป คุนหมิงอยากจะไป ยูนนานหรือต่อเข้ายูนนานแล้วต่อไปยังมณฑลอื่นประเทศจีนเนี่ยต่อไปก็จะมาขึ้นรถไฟ นะเพราะตอนนี้รถไฟความเร็วสูงของเรารถไฟความเร็วปานกลางของเรามันจะอยู่ที่เวียงจันทน์แล้วเพราะคนที่จะไปเขาก็ต้องมาที่อุดรธานีเราก่อนใช่ไหมครับคุณจิตรพงศ์ครับ
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับท่านครับ
ว่าคนไทยหรือคนต่างชาติที่อยากจะไปทางรถไฟเนี่ย
ครับ
แน่นอนเขานั่งเครื่องบินมาจากกรุงเทพมาเครื่องบินมาจากหาดใหญ่เชียงใหม่หรือจังหวัดอาจจะมาไม่จากต่างประเทศก็แล้วแต่สนามบินอุดรธานีเราก็เป็นสนามบินนานาชาติได้
ครับ
นะครับ คนก็จะมาที่อุดรเยอะก่อนจะข้ามไปลาวเขาก็มาพักที่อุดรมากินที่อุดรนะมาเที่ยวที่อุดรก่อนที่จะ
ครับ
เดินทาง ข้ามไปที่นครหลวงจันทน์เพื่อขึ้นรถไฟไปประเทศจีนเพราะฉะนั้นคนจีนก็เช่นเดียวกันเวลาขามาเขาก็มาปั๊บแน่นอนเข้าประเทศไทยเมืองแรกที่จะรองรับเขาได้ก็มาที่อุดรธานีก่อน
ครับใช่ครับ
นะครับเพราะนั้นเราก็มีโอกาส นะต่างๆนะครับที่จะพัฒนา บ้านเมืองของเราการเศรษฐกิจของเราก็ถ้ามองในแง่ดีก็จะได้รับอานิสงส์ขณะเดียวกัน เราก็อาจจะมีคู่แข่งของเราจากสินค้าต่างๆจากประเทศจีนมาเป็นคู่แข่งสินค้าจากประเทศไทยด้วยเพราะฉะนั้นเราต้อง
ครับใช่ครับ
รองรับตรงนี้ให้ดีนี่คือสิ่งที่ก็อยากจะ ฝาก พี่น้องประชาชนเอาไว้นะครับประเทศเราก็อาจจะต้องเผชิญกับการแข่งขันสินค้านำเข้าจากจีนมากขึ้น
ครับ
คนจีนก็อาจจะมาประกอบธุรกิจในไทยในลาวเพิ่มขึ้นสินค้าจีนก็จะมาแข่งขันกับสินค้าไทยในตลาด
ครับ
ของเรามากขึ้นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ถ้ามองในด้านบวกไทยเราก็จะส่งสินค้าไปลาวไปจีนเพิ่มขึ้นไม่ว่าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคผลไม้สดไม้แปรรูป
ครับ
นะครับ อย่างนี้เป็นต้นรวมทั้งธุรกิจด้านการบริการและการท่องเที่ยวการโรงแรมต่างๆนะก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งก็อยากจะวันเราก็ต้องปรับปรุงบ้านเมืองเราให้มันรับความสะดวกให้คนเขาอยากจะมา
ครับ
เดี๋ยวให้มาแล้วต้องมาพักที่อุดรหน่อยนะมาซื้อขายของที่อุดรหน่อยมาเที่ยวที่อุดรหน่อยเราก็ได้อานิสงส์นะครับอันนี้ก็
ครับ
เลยอยากจะเล่าให้ พี่น้อง ชาวอุดรธานีเราได้รับทราบของการพัฒนาเปลี่ยนแปลงของประเทศเพื่อนบ้านของเราซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดมีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมด้วยกันเราต้องได้รับอานิสงส์เปลี่ยนแปลงแต่เมื่อโครงการของไทยเราต่อไปถ้าสำเร็จสมบูรณ์นะรถไฟรางคู่มาถึงอุดรธานีตอนนี้ถึงขอนแก่นแล้วนะ
ครับ ครับใช่ครับท่านครับ
ครับ เดี๋ยวอีกปี2ปีเนี่ยนะครับก็คงเสร็จตอนนี้เขาเดี๋ยวเขาก็จะลงนามรถไฟรางคู่เรื่องนี้แล้วต้องเชื่อมด้วยรถไฟความเร็วสูงคู่ขนานกันมา
ครับ
อันนี้แหละจะเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เช่นเดียวกันเพราะว่าเส้นทางคมนาคมไปผ่านไปที่ไหน ความเจริญก็ตามไปที่นั่น
ครับใช่ครับ
ผมจำได้ว่าผมเด็กๆผมคนอุดรธานีเนี่ยถนนมิตรภาพสมัยก่อนเป็นลูกรังนะ
ครับผม
พอถนนมิตรภาพเป็นถนน ลาดยางพัฒต่อมาพัฒนาเป็นถนนสี่เลนเนี่ยความเจริญมันไปสุที่ไหนตัดถนนที่ไหนเส้นทางคมนาคมที่ไหนความเจริญมันก็ตาม
ใช่ครับ
รถไฟความเร็วสูงรถไฟรางคู่ผ่านตรงไหนชุมชนความเจริญก็ติดตามเพราะคนก็ไปมาสะดวกเขาก็ไปอยู่ตั้งถิ่นฐานลงทุนต่างๆก็อยู่ใกล้
ครับ
เส้นทางคมนาคมที่สะดวกสบายอันนี้เป็นธรรมชาติของคนธรรมชาติของการลงทุนต่างๆนะครับอันนี้ก็
ครับ ครับ
เล่าข่าวให้พี่น้องชาวอุดรของเราได้เตรียมพร้อมนะครับ
อย่างเช่นนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีครับท่านสุชัยครับนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีตอนนี้ซึ่งก็มี เรียกว่านักลงทุนสนใจมาดูกันเยอะพอสมควรเพื่อที่จะมาลงทุนเนื่องจากว่าเป็นเส้นทางที่ผ่านนิคมอุตสาหกรรมที่ตำบลโนนสูงนะครับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีก็มีการเตรียมความพร้อม ในเนื้อที่ถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อสัก 2-3 พันไร่ครับท่านครับ อันนี้ตอนนี้กำลังที่จะ เรียกว่าเป็นสถานที่เตรียมความพร้อมในการลงทุนของนักลงทุนจากต่างประเทศด้วยครับ
นี่แหละครับเป็นโอกาสดีของอุดรธานีเรานะครับ เมื่อเส้นทางคมนาคมสะดวกผมบอกว่าเดี๋ยวก็จะมีนักลงทุนจากประเทศจีนนะเขามีศักยภาพสูงนะครับที่จะมาลงทุนแน่นอนครับเรามีนิคมอุตสาหกรรมที่จะรองรับจัดระบบให้ดีๆเนี่ยนะครับก็เขาก็จะมาลงทุน ในนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็เป็นนโยบายรัฐบาลนะครับรัฐบาลเองเนี่ยก็พยายามที่จะส่งเสริมเรื่องนิคมอุตสาหกรรมนะครับ
ครับ
ทางก็อยากเรียนว่าทางวุฒิสภาเราเนี่ยเราก็ติดตามเรื่องนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีมาตลอดนะครับ
ครับ
เราเคยมาพบออกโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน มาติดตามโครงการนี้แล้วก็สมาชิกวุฒิสภาเราหลายท่านนะครับ ก็นำเรื่องนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีของเราที่โนนสูงนี่ตำบลโนนสูงของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปผลักดันในส่วนของวุฒิสภาให้กับทางรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีเนี่ย วุฒิสภาของเราก็มีส่วนนะครับผมก็เรียนเลยมีส่วนเข้าไปช่วยผลักดันซึ่งเราบางครั้งมันติดขัดอยู่เรื่องไอ้ทางรถไฟบ้านหนองตาใกล้ที่จะเข้ามาเชื่อมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
เราเข้าไปผลักดันในส่วนของรัฐบาล ในกลไกของวุฒิสภาของเราช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเห็นว่านายกรัฐมนตรีมาอุดรธานีก่อนหน้านั้นก็มีรองนายกรัฐมนตรีมาต่างๆนี่ครับรัฐมนตรีอุตสาหกรรมมาต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็รัฐมนตรีคมนาคมมาต่างๆเนี่ยก็ ก็มาช่วยผลักดันและก็ครั้งสุดท้ายที่คุณจิตรพงศ์ว่าอยู่ท่านนายกรัฐมนตรีมาที่อุดรธานีท่านก็รับปากนะ
ครับ
เรื่องผลักดันนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีเพราะนั้นผมคิดว่าตรงนี้แหละครับเป็นโอกาสดีเรื่องของการลงทุน ต่างๆในการตั้งโรงงานที่อุดรธานีของเราต้องขอบคุณทางภาคเอกชนอุดรธานีนะครับ ผมเองก็ไปในหลายจังหวัดก็ ต้องชมว่าทางภาคเอกชนของอุดรธานีเป็นตัวขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดอย่างดียิ่งนะไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรมหอการค้าของเราเนี่ยนะครับก็เพราะของเราเนี่ยได้ภาคเอกชนที่เข้มแข็งนะ
ครับ ครับ
หลายๆจังหวัดซึ่งอย่างเรียกว่างบประมาณหลายๆเรื่องที่มาพัฒนาอุดรธานีของเราเกิดจากการผลักดันของภาคเอกชนมากทีเดียวผมเป็นรองผู้ว่าการจังหวัดอุดรธานีก็รู้เรื่องนี้ดีนะ
ครับ ใช่ครับ
ว่าโอ้ภาคเอกชนเราเข้มแข็งทางภาครัฐของเราพยายามจะดุลให้ได้นะครับอันนี้ก็เราเดินทางมาถูกแล้วนะครับผมคิดว่าในอนาคตไม่นานในอุดรธานีเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในเชิงธุรกิจ
ครับ
เชิงอุตสาหกรรมแล้วก็ จะเป็นเมืองหลักเมืองหนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะไม่ใช่เพราะอีสานตอนบนจะเป็นเมืองหลักของภาคอีสานทั้งภาค
ครับ
นะด้วยทีเดียวแหละครับก็อันนี้ก็น่าเป็นโอกาสดีของเราในศักยภาพของเราที่มีอยู่แล้วก็โอกาสที่เราจะเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านของเราได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็
ครับ
เป็นข่าวดีที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนแต่เราก็ต้องเตรียมเราให้พร้อมนะเพราะมีโอกาสก็มีโอกาสก็อาจจะมีอุปสรรคตามมาได้นะตามหลักนะเพราะฉะนั้นก็เรา
ครับ
อยู่ที่ว่าเราจะใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับถ้าเราตื่นตัวไม่ทันปรับตัวไม่ทันเราก็อาจจะเป็นฝ่ายที่เสียโอกาสก็ได้นะครับอันนี้ก็ฝาก
ครับ ครับ
เรียนพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนไว้นะครับ
ครับครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านสุชัยบุตรสาระนะครับท่านสมาชิกวุฒิสภา